ถึก400พี่คนทั้งไหน
คนศรีนรงค์ค่ะ
อำเภอศรีนรงค์นี่บ่
จ้า
มารถใดครับนี่
นี่
นี่แหละรถเรา
เจ้าคือ
รถพี่ก็มีแต่พี่ไม่มีคนขับพี่เป็น
พี่คือใจรักจัง
ว่าเรามาเราอันร่างกายบ่แข็งแรง
อะ ร่างกายบ่แข็งแรงอ๋อขอให้สุขภาพแข็งแรงนะพี่ถูกหวยรวยเบอร์พร้อม
ค่ะ
ตัวใดงวดนี้พี่ซื้อตัวใด
จะซื้อ287 ตอนที่ได้
ซื้อ 287จะซื้อ 2
ค่ะเพราะว่า เมื่อคืนหัวมันต้องออกพี่น้อง
ฝันเมื่อคืนว่ายังไงนะ
เห็นฝันเห็นพี่น้องน่ะ ฝันเห็นญาติพี่น้องนะมันต้องออกพี่น้องน่ะ
56บ่เป็นไปได้ติ
ก็เป็นไปได้แต่พี่ว่าต้อง87แน่ๆ
87โอ้ยตรง
8778
กับทะเบียนรถผมใช่ไหมครับ สวยไหม
สวยอยู่
871
87ดังอันเลย
ครับ
เจ็ดดังอัน
87 ถูกเยอะนะฮะ
คนที่เขาถือ10 ล้านเมื่อกี้เขามาแก้บนแม่นบ่พี่เขาได้287แม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ก็ได้2ไปเจอไง10 ล้าน
คนที่เขาถืองวดที่แล้วเขาถูกเลข3ตัวที่เขามาจ้างหนังนี่นะแล้วเขามาจุดงวดนี้เขาได้287 แล้ววันนี้พี่เพิ่นเบิ่ง
ถึก2ได้ 287 287 อ๋อ
YouTube เพิ่นก็เลยฝัน แม่นบ่พี่
เจ เบิ่งยูทูบก็เลยฝัน
จ้ะฝัน
ก็เลยฝันเกี่ยวกับหลักกิโลเนาะ
จ้ะ
ก็เลยว่าจะมา
ฝันเห็นแต่พี่แต่น้องแล้วว่าเลขสิออกพี่เลขพี่เลขน้อง
เลขจอกเลขพี่เลขน้อง
จ้ะ
เลขน้องกับ87คือว่า
ใช่งวดนี้พี่งวดนี้แหละ287
จ้ะ
คนที่ถูก10 ล้านนะเขาให้287ไว้นะครับพี่
จ้ะ
คนที่ถูก10 ล้านนะเขาให้287ไว้นะครับพี่เขาก็เลยว่าฝั
ยายเราเขียนไว้อยู่หม้องขาย
นดีพี่ก็บอกว่าจะซื้อตัวนี้เนาะ
จ้ะเขา
ตรงนี้แหละ
จะซื้อตัวนี้แหละ287เอา นะครับดูบรรยากาศนี่คือคักหลายครับพี่น้องเบิ่งคนหลายแห้ง ไผก็มา ใส่
ได้533จ้า
ได้533ใส่ย่ายซื้อละทีครับเลข
ซื้อแล้ว สวยเนาะ
ได้ตัวใดย่ายได้ตัวใด
ตัว
อ๋อ39
ยายเราก็มัก93
จับฉลากบอก
ยายเรามา93
อย่าบอกว่ารถคันนี้มาหาคน
จ้ามาหาคนนี่แหละ
มา คน ไหนคนขับใครคนไหนคนขับ
พูดพ่อใหญ่
ครับนี่คนขับ
โอ้แก๊งนี้มา
เด็กเจ้าทะเบียนรถเรา925
925ก็เลขตัว
ไอ้เพื่อนเจ็ด อุ้ยเหล็กงามด้วยเนาะนี่เหล็กงามด้วยนี่
713
เหล็กงามเด้
อันนี้
สองห้า
ไลฟ์สดไหมนี่
713
สดครับ
ว้ายตายแล้ว ตายแล้ว
นี่ไลฟ์สดด้วยวะ
โอ้ ย
287เอาพี่คนนี้เขาเมื่อที่พักก็ถูก450งวดนี้แกบอกว่า
จ้านี่แหละนี่แหละ
287งวดนี้พี่ก็บอกว่า287เนาะก็อยากได้เงินล้านว่ามีคนไป ถามใช่ไหมว่ามีคนไปดูดวงให้ว่าเราจะถูกมีเงินโชคมีโชคล้าน
ไม่พี่ดูใน YouTube อ่ะดวงกำลังวันแล้วก็ราศีเกิดอย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เขาบอก
ดวงดีดวงกำลังมา
ว่าพี่ราศีตุลอ่ะดวงดีสุดๆแล้วก็วันพี่เกิดวันอังคารนะ
อ๋อราศีตุลก็ตรงกันกับวันผมก็เกิดวันอังคารครับพี่
จ้า
โอ
จะได้รับทรัพ้ย์
สงสัยจะได้รับทรัพย์ทั้งสองคนเรารับกันคนละ10
ใช
ล้านเด่้
ได้แน่นอนได้แน่นอน
แน่นอนแน่นอน โอ้โห
ได้แน่นอนได้นอนแน่
ราศีตุลราศีตุลนะครับเกิดวันอังคารด้วยกันอีกมาเจอกันอีกโอ้ยคักเลยบัดนี้จบเจือ รวยรวยรวย หนังกระสายว่าได้พ่อเรื่องสครับมื้อนั้นเพิ่นมา
เป็นยังไงล่ะ
เขาเจ้าบ่ให้สายครับผมเพราะมันคนมันหลายแห้ง
โอ้เขาเจ้าบ่ให้ไปสาย
แม่นครับ
เนี่ยได้ดูมันแน่ดูใหญ่เป้ยไหมน่ะ เดี๋ยวกันข่อยได้ดักล้านข่อยสิอัน เอานางล่ำบ้านน้องมาแซมมาฟ้อนเอาพระมาจากเก้าองค์
ครับ
ให้บุญให้เรา
ครับ
เราว่าเราเมื่อยแห้งนะ
ตอนนี้เราเมื่อยแล้วแม่นบ่
จ้าเราว่าเราเมื่อยเราอยากได้บุญได้หยังอะนะ
เอามาขอตะเลขเล่าเนาะบุญบ่ให้เราจักเทียคือว่าแหละเออใส่บาตรให้เราแน่เนาะ
จ้า
เออถ้าถูกเลขคนนี้เจ้าเวลาไปเจ้าบ้านแต่เมื่อบ้านใส่บาตรวันพระสิฮอดเจ้าก็ใส่บาตรนึกถึงเราเด้อเออเขียนซื้อเราไปแล้วให้เราโชคเราอีดี เฮาทำบุญในเพิ่นเพิ่นอุทิศส่วนกุศลในเพิ่นนะครับอธิษฐานนึกถึงเพิ่นนะครับว่าเออตาจันเนาะอธิษฐานถึงหลักกิโลแล้วพี่สิมีโชคกับเพิ่น นี่เป็นคำแนะนำเด้อเพิ่นถ้าพี่ฝันเกี่ยวกับเพิ่น
บ่ได้จุดธูปแล้วให้อธิษฐานได้ปักบ่เอาบ่ เออเดี๋ยว
อ่ะ287ของเฮา871ก็เอาไปถอดครับ ตรงกันอยู่ เมื่อยแห้งที่น้อง คนถูกเข้าตา พาลูกพาเมียมาลำบากแต่เบื้องหน้าตาครับพี่เอ้ยบ่เคยมาหลักกิโลจักเสียนี่
กินเด้อพี่
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
มาจากไสนี่
มาจากชัยภูมิพุ่นน่ะ
มาจากชัยภูมิ
จะได้มาน้ำเพิ่นบ่
อ๋อมาจากชัยภูมิสิได้บ้านนะเพิ่นบ่มาจากไสก่อนเนาะ
ซื้อไปแล้วเลขทูปตัวกลับน่ะ
ตัวไหน
93
93
ใบเดียวมีเงินเท่านั้น
ผมชอบตัวเดิมแหละพี่ เพราะผมกอกระแสเลขวัดกุนแฮนะครับ ถ้าเกิดมันออกถ้าเพิ่นบอกว่างวดสุดท้ายก็สิกุนแฮเก่าแล้วครับงวดนี้ออกเลขดังเด้อบอกไปก่อน นะครับ ออกเลขดังครับผม
คุณเฮียได้ตัวใด
391 891